ว่ากูจังจะถีบหน้า ไปนั่งไกลๆไปโมโห
เจอกูแน่
ขอโทษนะครับ
ค่ะ
เออคุณผู้หญิง
ค่ะ
ไม่ทราบว่า หมาบนหัวชื่อว่าอะไรครับ
มาผมเขา
ทรงผมค่ะ
อนุว่าพุดเดิ้ล
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตอบ
คุณผู้หญิงได้วิ่งตามผู้ชายสองคนนั้นมาหรือเปล่าครับ
อ้าวไม่มีอะไรค่ะคือว่าหยอกกันนิดหน่อยเอง หยอกกันวิ่งวิ่งเล่น หยอกกัน
และมีธุระอะไรหรือเปล่าครับสวยเปล่า
อันนี้อันนี้
มึงไปดูมึงไปดูเองเลย
อันนี้ อันนี้อยากเห็นหน้าเรา
อืม กลับมาทำไมอ่ะ
ถึงว่าวิ่งไวเชียว
รู้เลยรู้เลย
ถ้าหากว่าไม่มีธุระอะไรที่งั้น เอ่อพวกผมทุกคนต้องขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีธุระนิดนึงอยากคุยด้วยได้ไหมอ่ะ
อยากจะคุยด้วย
อยากคุย
หน้าคุณเป็นอะไรเอ่ย
ไม่ได้เป็นอะไร ปกติ
หน้าอย่างก็เล็บขบ
อุ๊ย อุ๊ยไอ้ไอ้เก้าอี้ขาหัก
มันด่าเจ็บอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ รบกวนคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันดีๆแล้วกันนะครับ จะได้รู้ว่า
ศรรามต่อยหนู ศรรามมาแตะตรงนี้หนูเห็นไหม โอ้ยยังหวง เอางี้แต่ถ้าถามว่าหนูหันไปเลยอ่ะเขาจะต้องวิ่งหนีหนูแน่นอนหนูจะแอบดูตายนี่ ตายเลยนะคะคุณแม่ เบาๆนะทุกคนนะแล้วเข้าไปนะ ใจเย็นนะ โอ้ย โอ้ยแกงเขียวหวาน
มึงไปดมทำไมอ่ะ
ที่บ้านไม่มีกลิ่นนี้ฮะ
บ่ายทะลึ่ง
หันหน้ามาคุยกันสิ
ทุเรศเอ้ย
ไม่รู้จักกันแน่ๆนะ ไม่งั้นเขาจะมาวิ่งไล่
คุณแม่ เขาหยอกหนูด้วยนะเมื่อกี้อ่ะตอนที่หนูอ่ะ ดูใต้หว่างขาเลยพอหนูก้มลงไป ปึ๊บ เขาแลบลิ้นออกมาเนี่ย หยอก
ไปหยอกล้อเล่นกับเขาทำไมล่ะพระองค์ท่าน นายบอกไม่ชอบไง
รอเขาหันหน้ามาคุยกันอยู่เนี่ย
แล้วไปแลบลิ้นป่ะ
เฮ้อ อะไรมาแลบลิ้นอะไร
ก็เขาบอกแลบลิ้น
เปล่าไม่ใช่เราแล้ว
แล้วใครแลบ
นั่งนั่งนับตังค์แล้วมันเก่ง
ลิ้นออกมาด้วยนะไอ้มวล
เตรียมพร้อมก่อนคุณพี่
ครับ
อยากอยากเห็นหน้าใช่ไหมอ่ะ
หันหน้ามาครับ
ถ้าหันไปแล้วว่าคุณพี่ต้องสัญญา ว่าจะไม่วิ่งหนีนะ
แล้วจะวิ่งหนีทำไมล่ะครับ
<laughs> ตอนแรกกูก็พูดอย่างนี้
ก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
ใช่ เพราะว่าเราสวยมากไง
พวกเราเต็มตัวพวกเรา
อะไรอ่ะ
พวกเรา
หวาน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
เจ๋
เออ
จะไป
ถูกกัดแน่ๆเพราะว่าไม่ขัด
นึก
มานี่รอนี่ก่อนเอาไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวคุยกับเขาแล้วไปหาพานทองต่อ
อยู่นี่ต้องแต่งหน้าเลย
เฮ้ย โอ๊ย
เอาเอ๊ะ
ช่วยด้วย ตัวอะไรเนี่ย
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ ตอนนี้ตัวใครตัวมันแล้วครับ
ช่วยด้วย
วิ่งกันวุ่นไปหมดเลยครับ เอา เอ๊ะ เฮ้ย เอาแล้วหาที่หลบกันก่อนครับช่วงนี้ เฮ้ย เฮ้ย
อยู่ไหน บอกมาอยู่นี้เลย อยู่ไหน คุณพี่
เฮ้ย
ฮานะ ฮานะ ฮานะ
เอาแล้วครับ
ออกมา
อย่าเข้ามานะ
ไม่ จะเข้า
เฮ้ย
นี่คุณแดง
อย่าเข้ามา
เอา
นี่ช่วยด้วย
เฮ้ย
นี่ บอกว่าอย่าเข้ามา อย่า ไอ้ โอ๊ย
เอาแล้วครับเอา เฮ้ย เฮ้ย
มาดิครับ
มันท้ามันท้า
ได้
มันท้า
ไม่เราขอโทษเราขอโทษเราขอโทษ
มัน
เราขอโทษ
อืมฮะเหรออืมอืมฮะ
เราเอง
ฮะ
เราขอโทษ
ฮะเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
เออ
เฮ้ย
คุณแม่อยากดูใช่ไหมคะ
เออ
เจ้าภาพก็ชอบ
สารกันใจยิ้มนะ
เจ้าภาพก็ชอบ
หัวหน้าแบงค์หนูขาดเลย
อะไรนะ
แบงค์พันอะ
ฮะ
แบงค์พัน
มึงได้มาตอนไหน
ก็แบงค์อยู่ดีๆมึงเอาไปพันไว้ทำไมล่ะ ก็ขาดสิ
อย่ามาตลกกันนะ
อย่าเข้ามานี่
นี่มึงอย่ามาพูดมากอีชอนตะวัน
มึงพูดได้ยังไงเป็นสอนหวันไฮเบล กูตบหน้ามึงนะ
อะไร
อีอีไอ้ลกเต่า มึงรู้จักไหม
เฮ้ยตูดลิง
แหมกูอยากให้มีตะปูจัง
นี่ตัวอะไรเนี่ยเธอดู
เคยเคยส่องกระจกดูหน้ามึงป่ะว่าหน้ามึงอะน่าเกลียดน่ากลัวขนาดไหนอีอัปลักษณ์อีวิปริตใครก็อยากจะคบกับมึงเนอะ
เออ เออ
แม่งไม่ได้ดูหน้าตัวมึงเองเลย
พอแล้วพอแล้ว
เกิดมาก็มึงจะมีใครคบมึง
พอแล้วอย่าอย่าไปว่ามึง
มัน
อย่าไปว่า
ว่ามันดิ
เออ
เพื่อนเพื่อน
ว่ามันยังไงให้มึงเสียหายเนี่ย
นี่เธอเป็นใครมาจากไหนเนี่ยมาวิ่งไล่ฉันเนี่ยฮะ
เราคือเนื้อคู่กันนะ
เนื้อคู่อะไรไม่มีหรอกเนื้อคู่รูปร่างหน้าตาแบบนี้
แม่ แม่
ไม่มีไม่จริงเป็นไปไม่ได้
แม่
แหกปากแหกคอได้ถีบหน้า ถีบซะ
มันคือเรื่องจริง
ไปนั่งไกลไปโมโห
ไม่
ฉันจะไปเชื่อเธอได้ยังไง
ทะเลาะกับเมียมึงมาใช่ไหม
ฮะ
เรามีความจริงจะบอก
ความจริงอะไร
มหาสเริ่มเริ่มเรื่อง
ไม่อยากรู้อ่ะ
เธอต้องรู้
อ่ารู้ก็ได้ บอกมา
เมื่อครานั้นเราดำดง
เล่า
ได้อยู่ที่ใต้บาดาล ผู้คนรู้ดีว่าเราเป็นใครมาจากไหน แต่วันนี้ เราโดนพี่สาวของเราอะ ผลักตกเต๋อ ตอนนั้นสวยมากเลยนะ แล้วไปเจอกับท่านพญานคราช ท่านพญานคราช เขาอะ มึงเอาอะไรมาเก็บกู
เล่าไปฟังอยู่
ได้ให้เราดำดง ได้ออกมาตามหาเนื้อคู่
แล้วไงต่อ
หากแม่ชายคนใด โดนตัวเราแล้วไม่คันเย้ ชายคนนั้นก็คือ
คือ
คือคืออะไร
คือเนื้อคู่
แล้ว
ฮะ
โอ้ โอ้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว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  เหม็นขี้มากเลยเนี่ย เบลมึงตดใส่ได้ดีป่ะ มึง เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าฉันรู้ว่าฉันเอามาแล้วทำร้ายตัวเองฉันไม่เอามาหรอก คุมนี่คุมกูหาพ่อเงอะ
เหม็นมากเลย เอาไปทิ้ง
เอ้ย ไปทิ้งทำไมแล้วเขาจะปล่อยโคม
ขอบคุณพี่หมวยนะครับ เอาล่ะ
ปล่อยโคม
เหม็นมากเลย
ฉันฟังดูแล้วเนี่ย ฉันจะไม่ถามอะไรมากมาย
เรื่องจริง
ฉันอยากจะรู้ว่าเธอรู้จักเขาสามร้อยยอดหรือเปล่า
รู้จักดีจ้ะ
ทำไมถึงรู้จักกันดีเป็นญาติกันเหรอ
ใช่
ที่นั่นนะมันมีพานทองอยู่ไหม
มี
เฮ้ยที่นั่นมีพานทองจริงๆด้วยและรู้ป่าวว่าพานทองอยู่ที่ไหนเนี่ย
รู้
ไปเอามาให้หน่อยได้ป่ะ
ได้
ไปทางไหน
อยากรู้ใช่ไหม
จากที่เนี่ยไปเขาสามร้อยยอดบอกฉันมาเลย
อันนี้เราอยู่ที่ไหนนะ ป่าโมก
ป่าโมก
ป่า ป่าโมก
วัดอะไร
วัด
สระอะไร
สระแก้ว
แก้ว
เออไม่ใช่
สะสว่างอารมณ์
สว่างอารมณ์
วัดขวิด
วัดมะขวิด
ขวิดอย่างเดียว
ขวิดวัดขวิด
ขวิด
ทีนี้เราออกไปจากวัดเราเลี้ยวขวา อ่าทางใหม่ ทางใหม่ เราเลี้ยวขวา
เออ
ไปเขาสามร้อยยอดนะ
เลี้ยวขวาแล้ว อะไร
ไปเขาสามร้อยยอดนะ
ใช่ใช่ไหม
อ่ะ
ฟังดีๆแล้วตรงตรงไปเลยจ้าแม่ตรงไปเลย ตรงไปเลยเลี้ยวขวาแล้วก็ตรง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 ไปเลยตรงได้ว่าไก่คันเดอร์
ให้ตายเถอะมาเจอลิเกอังกฤษเขาแล้ว
มันพูดภาษาโคราช
อ๋อโคราช
เออ
สำเนียงสำเนียง
เอาบ้านเอง
ทีนี้ปึ๊บ
ตรงไป
ตรงไปเลยไกลคันอยู่
กี่กิโล
ประมาณยี่สิบเมตรได้วะ
เดินก็ถึง
ที่นี่ เองเจออยู่ทืน
ยูเทิร์น
เองก็งูกับค่ะ
เลี้ยวกลับ
เอองูกับค่ะ
เออโงกับหัว
ที่นี่ก็ ไปปึ๊บเลยก็ตรงไปเองตรงไปเลยเจอมอ
อะไรมอเนี่ย
เจอมอ
มอบุรพา
สาม ไปมึงไง
แล้วกูจะไปรู้ไหมล่ะมอมึงอ่ะ
โมปึ๊บกึ๊กคืนอันหนึ่ง
เจอคนเลี้ยงวัวหรืออะไร
ปึ๊บ คุณเรียกคอสะพาน
มึงก็พูดว่าสะพานสิ คอสะพาน
อ่า
มึงก็พูดสะพาน
คอสะพานปึ๊บ
เออ
มันจะเป็นมอขืนแต่อันน้อยๆปะ ปึ๊บอันหนึ่งปึ๊บอันสองปึ๊บอันสามอัน
สามอันเลย
ใช่ที่นี่ก็ที่นี่ตรงไปนิดเดียว
เจอ
นิดเดียว
กี่เมตร
สักประมาณห้าสิบโลได้เหรอวะ
เข้ายุทธยาแล้วเนี่ย
นิดเดียวที่เจอวงเวียน
เลยไป
เจอวงเวียน
เจอวงเวียนเองก็หมุนวงเวียนจักสามสี่เที่ยว
เออ
เอ๊ะก็มาหนาวัดนี่อัน
อ่ะ
หนาวัดสว่างอารมณ์เนี่ย
แล้วจะกลับมาหน้าวัดทำไม
เอ๊ะต้องมาอยู่เถอะกันมาก่อน เรียกทางซอยข้างๆวัดนี่แหละ ตรงไปเลยที่นี่เจอ
เจอเขาสามร้อยยอดใช่ไหม
เซเว่น
เขาจะไปเขา
เลยเซเว่นไปเจอเขา
เขาสามร้อยยอด
เขาสมุก
ตกลงเธอรู้จักจริงหรือเปล่า
อยู่ข้างๆกัน
อยากแต่งงานกับฉันไหม
อยากมาก
แค่ทำงานให้ฉันอย่างหนึ่ง ไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอด ให้เวลาแค่สามวัน ถ้าหามาได้ ฉันสอนสิงห์จะยอมแต่งงานกับเธอ
วันเดียว
ไปรีบไปซะ
จ้ะ
ไปไหนก็ไป
ไม่ไปไปตรงนี้นิดเดียว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลอกใช้แล้วไม่ต้องไปหาเลยเราสบายไปไปหากลับไป
ไปนี่ ไปนี่ก่อน
อะไร
ทำไม
ถ้ามาอยู่ตรงนี้ถ้ามาอยู่ตรงนี้
มีอะไรอีก
ลิ้นน่ะมันไม่มีกระดูก
กระดูก
เพียงแค่วาจาของท่านนั้น เราดำดง เชื่อถือไม่ได้ ย
อีนี่คุณดูดม้ากี่ล็อตเนี่ย
แค่เม็ดก็ตายแล้ว
แล้วจะให้ฉันทำยังไง
เห็นแล้ว
กระดาษ
เซ็นสัญญา
โอ้เซ็นสัญญาไม่ต้องเซ็นก็ได้ฉันเป็นเจ้าคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
เออไปเถอะ
จะ
เซ็น
ไม่เซ็น
เซ็น
บอกว่าไม่เซ็นไงไปเลยไปหาเลยจะแต่งงานก็ไปหาเลย
ไม่ไปนอน
เฮ้ย
อือโอสบายแท้ สบายแท้
นะ
ยังไงนะมันไม่ยอมไปอ่ะ
โอเค ไอ้รี ว่าจะว่าเยอะตาเกอ ว่าเย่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 
เอาสักทีสิ
เขาหลังอ่ะขี้ล้างปากเลยนะมึงอ่ะ
หวยเสียหายว่าไม่ว่ากูปากเหม็น
เออ และคนดูเยอะ
เออหัวหน้าหน้าเกลียดมึงบ้าบริเกที่ไหนปากเหม็นคนดูเกลียดใจฮะ มันว่ากูปากเหม็น
หืม
มันว่ากูปากเหม็น
ข้างๆเขาออกมาเล่งแล้วน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เหม็นตั้งแต่หนึ่งมาเลยนะ
อ่าเซ็นก็เซ็น
เต็ม
ไป
เจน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 
เขียน
เขียนตามที่ฉันพูดกันแล้วกัน ข้าพเจ้าสอนสิงห์
เออ
ได้ใช้ให้นางสาวดำดงไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอดถ้าหามาได้ฉันสอนสิงห์จะยอมแต่งงานด้วย ลงนามสอนสิงห์
เอ๊ะ
พอใจหรือยัง
เฮ้ย อะไร
ประทับตา
รีบไปรีบมา
รีบไป
เร็ว
สามวันนะ
วันเดียว
ให้ได้เถอะ